ค่ะพีดี
โอเคเด็กใหม่ เราจะออกอากาศเรื่องที่เธอว่า แต่เธอต้องคอยคุมงานที่นั่นนะ โอเค
ค่ะพีดี
เตรียมตัวใน1 ชั่วโมง เรื่องวันนี้ดีแล้ว เชื่อมั่นในตัวเองเข้า ขอคุยกับจีซูโฮหน่อย
จีซูโฮ
คุณจีซูโฮครับ คุณบอกใช่ไหมว่าไม่ให้ผมเรียกซงกือริมว่าเด็กใหม่ คุณบอกใช่ไหมว่าคุณมือโปร
แล้วไงครับ คุณกำลังจะพูดอะไรกันแน่
วันนี้ช่วยปฏิบัติกับเธอแบบนักเขียนหลักด้วยนะครับ วันนี้เราต้องจัดรายการจากที่นั่น ถ้าพลาด ผมไม่ให้อภัยคุณแน่
ผมจะไม่ทำพลาด คุณเองก็อย่าพลาดล่ะ
ไม่ต้องห่วงครับ
นี่ครับ ไม่ต้องสั่นนะ
อ๋อฉันไม่ได้สั่นเพราะหนาวนะคะ
ก็นั่นแหละ บอกมาซิว่าผมต้องทำอะไรบ้าง ผมจะทำ วันนี้เราต้องจัดรายการสดจากที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราสองคนก็ต้องทำให้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรา ต้องตั้งสติให้ดี ไม่ต้องสั่น ทำสิ่งที่ต้องทำ มา ผมควรจะทำอะไรก่อน
งั้น คือ ฉันมีเรื่องให้คุณช่วยค่ะ